รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดระยอง ประจำเดือนเมษายน 2567 เศรษฐกิจจังหวัดในเดือนเมษายน 2567 บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดระยอง มีสัญญาณขยายตัวจากเดือนเดียวกันของปีก่อน พิจารณาจากด้านอุปทานหรือการผลิต ขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน สะท้อนจากภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ 4.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากปริมาณผลผลิตทุเรียน ด้านปศุสัตว์ ไก่เนื้อขยายตัว ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 7.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม ทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมขยายตัว ภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ 6.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามรายได้จากการท่องเที่ยว จำนวนนักท่องเที่ยว อัตราการเข้าพักโรงแรม รายได้จากการขายส่งและขายปลีก และรายได้จากการขนส่ง ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่าย หดตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน สะท้อนจากการบริโภคภาคเอกชน หดตัวร้อยละ -2.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ และปริมาณรถยนต์จดทะเบียนใหม่หดตัว การลงทุนภาคเอกชน หดตัวร้อยละ -6.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุน พื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวม และปริมาณรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่หดตัว การใช้จ่ายภาครัฐ หดตัวร้อยละ -16.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน โดยเป็นผลจากการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำภาครัฐ มีจำนวน 563.8 ล้านบาท และรายจ่ายลงทุนภาครัฐ มีจำนวน 246.8 ล้านบาท ด้านการค้าระหว่างประเทศ หดตัวร้อยละ -27.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากมูลค่าการนำเข้า และมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรหดตัว ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดระยอง ขยายตัวร้อยละ 32.9 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เนื่องจากปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตร และราคาผลผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น ด้านการเงิน พบว่าสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน มีการหดตัวของปริมาณเงินฝาก และปริมาณสินเชื่อ เสถียรภาพเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดระยอง ในเดือนเมษายน 2567 อยู่ที่ร้อยละ -0.2 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เนื่องจากดัชนีหมวดอื่น ๆ จากหมวดเคหสถาน และหมวดการตรวจรักษา และบริการส่วนบุคคล ด้านการจ้างงาน ในเดือนเมษายน 2567 ขยายตัวร้อยละ 0.2 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน